OT-64 SKOT เป็นยานเกราะล้อยางที่ถูกพัฒนาร่วมกันระหว่างเชโกสโลวาเกียและโปแลนด์ในช่วงต้นทศวรรษที่ 1960 ออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของกองทัพในยุคนั้น ซึ่งต้องการยานพาหนะที่สามารถขนส่งทหารได้อย่างรวดเร็ว ปลอดภัยและสามารถทำภารกิจได้หลากหลายทั้งในสนามรบและภารกิจช่วยเหลือ ตัวรถมีโครงสร้างแข็งแรงใช้วัสดุเกราะเหล็กที่สามารถป้องกันกระสุนขนาดเล็กและสะเก็ดระเบิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ น้ำหนักของตัวรถอยู่ที่ประมาณ 14 ตันมีขนาดกระทัดรัดทำให้สามารถเคลื่อนที่ในพื้นที่ยากลำบากได้ดี เครื่องยนต์ของ OT-64 เป็นดีเซลทาทรา V8 ระบายความร้อนด้วยอากาศกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ประมาณ 180 แรงม้าส่งกำลังผ่านระบบเกียร์ที่พัฒนาโดยเชโกสโลวาเกียทำให้ตัวรถสามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงสุดถึง 94 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อแล่นในน้ำ จุดเด่นที่สำคัญของ OT-64 คือความสามารถในการลอยน้ำตัวรถติดตั้งใบพัด 2 ตัวที่ด้านหลังเพื่อขับเคลื่อนในน้ำ และมีการซีลตัวถังเพื่อป้องกันน้ำรั่วไหลเข้าไปในห้องโดยสาร นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันอาวุธเคมี ชีวภาพและนิวเคลียร์ติดตั้งมาด้วย ภายใน OT-64 สามารถบรรทุกกำลังพลได้ประมาณ 18 นายรวมคนขับและพลปืนรถมีประตูขนาดใหญ่ที่ด้านหลังเพื่อให้ทหารสามารถขึ้นลงได้อย่างรวดเร็วในสภาพสนามรบ ด้านบนของตัวรถมีป้อมปืนขนาดเล็กติดตั้งปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตร หรือ 12.7 มิลลิเมตร แล้วแต่รุ่นและสามารถติดตั้งอาวุธเพิ่มเติมได้ตามภารกิจ เช่นปืนไรเฟิลต่อต้านอากาศยานหรือจรวดต่อต้านรถถัง OT-64 SKOT มีหลายรุ่นพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ภารกิจที่หลากหลาย เช่นรุ่นบังคับการรุ่นพยาบาลรุ่นติดตั้งปืนใหญ่หรือแม้กระทั่งรุ่นต่อต้านรถถังที่ติดตั้งจรวดนำวิถี ตัวรถได้รับการใช้งานอย่างแพร่หลายในหลายประเทศในยุโรปตะวันออก แอฟริกา และตะวันออกกลางรวมถึงถูกนำไปใช้ในภารกิจขององค์การสหประชาชาติในหลายพื้นที่ทั่วโลก ความทนทานง่ายต่อการบำรุงรักษา และต้นทุนที่ไม่สูงมากทำให้ OT-64 เป็นที่นิยมและยังคงถูกใช้งานในบางประเทศแม้เวลาจะผ่านไปกว่า 6 ทศวรรษ แม้ว่ายุคปัจจุบันจะมีการพัฒนายานเกราะรุ่นใหม่ที่มีเทคโนโลยีสูงกว่า แต่ OT-64 ก็ยังคงมีบทบาทในกองกำลังบางแห่ง โดยเฉพาะในภารกิจรองเช่นการลาดตระเวนการขนส่งหรือการฝึกซ้อมทางทหาร นอกจากนี้หลายประเทศได้มีการปรับปรุง OT-64 ด้วยการเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่ ติดตั้งระบบสื่อสารสมัยใหม่และเสริมเกราะเพิ่มเติมเพื่อยืดอายุการใช้งานให้สอดคล้องกับความต้องการในปัจจุบัน การออกแบบที่ยืดหยุ่นของ OT-64 ทำให้มันสามารถปรับแต่งได้ตามลักษณะภารกิจที่แตกต่างกัน เช่นการเสริมเกราะกันกระสุนการติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือแม้แต่การแปลงเป็นรถบัญชาการและศูนย์สื่อสารเคลื่อนที่ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาเวอร์ชันเฉพาะสำหรับปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมทะเลทรายหรือเขตหนาวจัดอีกด้วย ด้วยคุณสมบัติที่หลากหลายและการใช้งานที่ยาวนาน OT-64 จึงถือเป็นหนึ่งในยานเกราะล้อยางที่ประสบความสำเร็จที่สุดรุ่นหนึ่งในประวัติศาสตร์การทหารช่วงสงครามเย็น การมีโครงสร้างที่แข็งแรงใช้งานง่าย และราคาที่เหมาะสมทำให้ OT-64 กลายเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับหลายประเทศที่ต้องการเสริมกำลังทางทหารโดยไม่ต้องลงทุนในระบบยุทโธปกรณ์ที่มีราคาแพงเกินไป แม้จะไม่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยเทียบเท่ายานเกราะรุ่นใหม่ แต่ในสภาวะที่ต้องการความเชื่อถือได้และง่ายต่อการซ่อมบำรุง OT-64 ก็ยังคงตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี